ครับวันนี้ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานการณ์ของเซ็ตนั้นนะครับแนวโน้มดัชนีพักตัวนะครับ กังวลเฟดลดดอกเบี้ย ต่ำกว่าคาดนะครับ บอนด์ยิลด์พุ่งนะครับแต่ว่าราคาน้ำมันขึ้น ช่วยประคองนะครับ ไปดูนะครับก่อนที่จะไปดู หุ้นเด่นวันนี้ของเดือนเมษายนนะครับ เดี๋ยวจะให้ผลด้วยทำไมต้องเด่นทำไมต้องของเดือนเมษายนนี้นะครับ set นั้นลบอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งจุดหนึ่งสาม จุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสามสาม จุดนะครับลดลงมานะครับเล็กน้อยนะครับ ส่วน เอ็ม เอ ไอ ก็ลบอยู่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม จุดนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยห้าจุดสี่ศูนย์ จุดนะครับ ราคาทองคำยังคงไซด์เวย์ขึ้นไปนะครับบวกอยู่ สองพันสองร้อยแปดสิบสองจุดแปดศูนย์ ออนอ่ะดอลลาร์ต่อออนนะครับแล้วก็ Brent spot อยู่ที่ แปดสิบแปดจุดเก้าเก้า บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับแล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ที่ แปดสิบสี่จุดเก้าเจ็ด ไอ้จุดเจ็ดเก้า บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับส่วนค่าเงินบาทยังอ่อนค่านะครับ สามสิบหกจุดหกหนึ่ง บาทต่อดอลลาร์นะครับแล้วก็ เงินเยนก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้าหก เยนต่อดอลลาร์นะครับ ทีนี้เราจะไปดูนะครับการเก็งกำไรจาก หุ้นที่มีแนวโน้มและโอกาสนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับอันนี้เราจะมีตอบคำถามสองตัวนะครับตัว B กับตัว JAS นะครับตอบคำถามสองตัวส่วนอีกห้าตัวนั้นก็ จะเป็นแนวโน้มอันดีในช่วงจังหวะดอกเบี้ยนะครับ ดีจากผลจากการดอกเบี้ย การลดดอกเบี้ยอะไรพวกนี้นะครับก็จะมี AEON มี AP แล้วก็มี เอ็ม ที ซี นะครับ ส่วน MEGA กับตัว ที ยู นั้นก็ ผลจากการส่งออกนะครับในเดือนเมษายนก็คาดว่าจะได้รับผลดีจากการส่งออกในราคาเงินบาทที่อ่อนค่านะครับ ก็น่าจะได้รับผลดีเพราะฉะนั้นเราจะมาวิเคราะห์ทีละตัวกันนะครับ เริ่มที่ตัว B นะครับเป็นตัวถามนะครับตัวนี้เป็นเป็นคำถามที่นักลงทุนถามเข้ามาว่า B นั้นมีแนวโน้มอย่างไรนะครับ ก็ B นั้นก็ไปดูสามเดือนที่ผ่านมาไม่บวกไม่ลบหนึ่งเดือนหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไม่บวกไม่ลบนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะสวยงามแล้วก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับสำหรับ B นะครับเพราะว่า พี อี มี สี่จุดเก้าสอง เท่านะครับ Yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่มีมี Earning per share อยู่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ สตางค์นะครับ จังหวะของหุ้นนั้นก็เป็นที่น่าสนใจนะครับเนื่องจากว่าบีบตัวและไซด์เวย์มานานนะครับตัวนี้นะครับถ้า ดูแนวโน้มชนิดก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับจะพุ่งขึ้นไปได้จากการอะไรครับการประกาศผลการดำเนินงาน เอฟ สี่สิบห้า นะครับ ก็รอดูนะครับว่าถ้านะครับราคา เอฟ สี่สิบห้า ประกาศผลออกมาเป็นจังหวะผูกพันหรือจังหวะบวกขึ้นไปอย่างสวยงามนี้ ราคาเขาจะเลือกข้างเป็นขาขึ้นทันทีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจ เพราะว่าเป็นแท่งเทียนโดจินะครับ เป็นเป็นหัวตะปูโดจินะครับ ก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะพุ่งขึ้นหรือจะ sideway ไปด้านข้างต่อ ตัวนี้ถือว่า sideway มาได้พอสมควรถึง สาม เดือนแล้วนะครับสำหรับตัว B นะครับนั้นเป็นจังหวะที่มีโอกาสพุ่งขึ้นไป อย่างหลายวันก่อนนั้นก็พุ่งขึ้นไปนะครับ แต่ว่า ล่าสุดต้องดูจังหวะกันต่อไป ตัวนี้มีจังหวะโอเค คือหมายว่ากำลังจะพุ่งขึ้นไป อย่างเช่น เอ็ม เอ ซี ดี ยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับ อยู่คาบอยู่ตรงเส้น zero แล้วก็ RSI ก็ sideway อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด พร้อมที่จะพุ่งได้ตลอดเวลา แล้วก็ โอ บี วี ก็ sideway up ขึ้นมา ยกระดับตัวเองขึ้นมานะครับ ตามจังหวะ สอง indicator นะครับ ตอนนี้รอแค่หนึ่ง indicator นั่นคือ volume นะครับ volume ถ้ามี volume เข้าเมื่อไหร่นะครับ ราคาจะพุ่งขึ้นไปทันที แล้วมีโอกาสที่จะไปชน ศูนย์จุดหนึ่งห้า ก็คือเส้นสองร้อยวันนะครับ โอกาสราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้นั้นมี parabolic SAR อยู่ด้านบนนะครับ คือกดราคาเอาไว้อยู่นะครับ parabolic SAR เพราะนั้นก็ลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะพุ่งขึ้นหรือเปล่า แต่ถ้าดูจากตรงนี้ก็มีโอกาสพุ่งขึ้น ก็เรียนให้ท่านทุนได้ลองพิจารณาดูเช่นนี้นะครับ ก็ซื้อที่รับที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง สตางค์นะครับ ถัดมานะครับตัว JAS นะครับ JAS ก็ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ มาเดือนเมษาก็ยังคงขึ้นต่อไป แล้วก็รอประกาศผล เอฟ สี่สิบห้า อันใกล้เข้ามานี้นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ไอ้ ศูนย์สี่ สตางค์นะครับ อยู่ที่ สองจุดสี่สี่ ก็เริ่มดีดขึ้นมาเยอะเลยใช่ไหมครับ ก็กำลังจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่สามบาทแค่ปากซอยนะครับ เราก็ลองพิจารณาดูนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาบวกไป สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี หนึ่งจุดศูนย์สี่ เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ ยี่สิบห้า โอ้โห เยอะทีเดียวนะครับ มี อี พี เอส ที่ สองจุดสามหนึ่ง แล้วก็ ดี พี เอส ยังไม่ได้ประกาศ เพราะว่ารอประกาศผลการดำเนินงานไตรมาสแรกก่อนนะครับ ก็กำลังจะออกมาเพราะว่าอันนี้ขึ้นเดือนใหม่เดือนเมษาก็รอประกาศผลการดำเนินงาน ถ้าออกมาดีราคาจะพุ่งต่อนะครับ ไปดู JAS นะครับ JAS ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ราคายังคง sideway ขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่ สองจุดสี่หก นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สองจุดสี่สี่ นะครับ ก็จะค่อยๆถลาย side ไปเรื่อยๆ เพื่อยกระดับแนวเส้นเทรดตอนนี้เป็นเทรดขาขึ้นนะครับ เดิมทีเป็นเทรดขาลง ตอนนี้ก็รอจังหวะ volume เข้านะครับ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ขึ้นไป RSI ก็ sideway ชน overbought เรียบร้อยนะครับ โอ บี วี ก็ยังคง sideway ถึง sideway up เพราะฉะนั้นดูหลักการแล้วพื้นฐานแล้วราคายังคงพุ่งต่อ แล้วก็โอกาสที่ทำกำไรต่อก็รอสรุปผลการดำเนินงาน เอฟ สี่สิบห้า นะครับ JAS นะครับจึงเป็นจังหวะขาขึ้นต่อนะครับ เก็งกำไรได้นะครับ มาเข้าตัวเรื่องของเรานะครับ ตัวนี้ก็คือที่เรายกมา เหตุผลที่จะยกมาในตอนนี้ก็คือเขามีผลผลพลอยได้จากการลดดอกเบี้ยนะครับ ก็จะได้รับผลพลอยได้ของเดือนเมษายนนี้นะครับ ตัวแรกคือ AEON นะครับ AEON นี้นะครับก็ สาม เดือนที่ผ่านมาลบไป สองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา เจ็ดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป ห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี สิบสามจุดแปดเจ็ดเท่านะครับ แล้วก็มี ยิว อยู่ สามจุดสี่เก้า นะครับ มี อี พี เอส ที่ แปดจุดหกหก แล้วก็เคยมีการปันผลที่ สองจุดห้าห้า บาท ถือว่ามาได้สวยงามสำหรับ AEON ธนา Snap Slab นะครับ สินสินทรัพย์นะครับ สินทรัพย์นะครับ ขออภัยนะครับ AEON ธนาสินทรัพย์นะครับ ก็ออกเสียงภาษาอังกฤษผิดไปหน่อยนะครับ มาดูจังหวะของกราฟนะครับ ว่าจะเป็นจังหวะที่จะค่อยๆทดสอบเส้นสองร้อยวันนะครับ คือพยายามที่จะพุ่งเลยเส้นสองร้อยวันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นพยายาม แล้วก็กำลังจะตัดสินใจว่าจะพุ่งเกินดีหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าดูจากแนวโน้มยังมีโอกาสที่จะพุ่งทะลุเส้นสองร้อยวันนะครับ เส้นสองร้อยวันคือราคา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาท ตอนนี้ราคาก็มาอยู่ที่เส้น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับกำลังจะทดสอบการพุ่งทะลุขึ้นไปนะครับ โอกาสที่จะทะลุมีสูงนะครับ เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้นนะครับ Oscilloscope ยังอยู่ฝั่งแดนบวกนะครับ อาร์ เอส ไอ ยังคง sideway ขึ้นไปจะไปชน Overbought นะครับอยู่ที่ หกสิบเจ็ด นะครับ โอ บี วี ก็ sideway ถึง sideway up ยกตัวขึ้นมานะครับ รอแค่ volume เข้ามาเท่านั้นเองนะครับ volume วันนี้ก็มีเพียง ศูนย์จุดศูนย์สอง สตางค์ไอ้ศูนย์สอง million นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้มี volume เข้า แล้วก็ยกระดับราคาขึ้นก็จะสามารถพุ่งชนเส้นสองร้อยวันไปได้ ยังมีโอกาสนะครับ ก็จับตาดูนะครับสำหรับ AEON ในเดือนเมษายนนี้ก็เข้าใจว่าราคาจะเรียบๆเคียงๆและทะลุเส้นสองร้อยวันขึ้นไปได้นะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับเช้านี้ยัง volume ยังไม่เข้านะครับ รอ volume อย่างเดียวนะครับ ถัดมานะครับตัวที่สองคือของของอที่ว่ามีมีมีผลต่อต่อดอกต่อดอกเบี้ยนะครับ ก็คือ AP นะครับ AP นะครับสามเดือนที่ผ่านมายังลบอยู่ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกไป สองจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ย่อตัวลงไปที่ หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์นะครับ พี อี ห้าจุดหกหนึ่ง เท่านะครับ มี ยิว หกจุดสี่แปด แล้วก็มี อี พี เอส ที่ หนึ่งจุดเก้าสอง นะครับ แล้วก็มีการปันผลที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวจังหวะที่ย่อลงมาแล้วก็เข้ารับนะครับ จังหวะของกราฟของเขาก็จะเป็นแนวโน้มกำลังย่อลงมานะครับ เมื่อขึ้นไปทดสอบใกล้ๆขึ้นไปทดสอบเส้นสองร้อยวันนะครับ ตอนนี้ก็คือกำลังจะพิจารณาว่าจะลงต่อหรือจะพุ่งต่อดี แต่ว่าในตอนนี้เขายังอยู่ขาขึ้นนะครับ เพราะว่า parabolic สามรองรับอยู่ด้านล่าง แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ยืนอยู่เหนือเส้น zero แต่ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยชี้ลงมาที่ ห้าสิบสี่ ก็มีโอกาสดีดกลับขึ้นไป เช่นเดียวกันกับ โอ บี วี ก็ sideway เป็นมาทางด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ลุ้นให้มี volume เข้ามา แต่ว่าดูภาพโดยรวมแล้วเข้าใจว่าวันนี้เซ็ตคงจะย่อตัวเนื่องจาก volume ไม่มีนั่นเองนะครับ ทุกคนก็ต่างกังวล ใน bond yield นะครับว่า ถูกลดลงมาแล้วก็ดอกเบี้ยก็อาจจะถูกลดลงมาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการกังวลใจของนักลงทุนก็เป็นตัวชี้วัดว่าราคายังคงไม่พุ่งขึ้นไป แต่ถ้านักลงทุนสบายใจเมื่อไหร่ก็จะเข้ามา เอ พี แล้วก็ดัน volume ขึ้นไปราคาก็จะพุ่งขึ้นไป เพราะนั้นเก็งกำไรได้นะครับของตัว เอ พี นี้เพราะว่ายังยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นั่นเองราคานะครับสำหรับราคาของ เอ พี นะครับเราก็นำมาเรียนให้ท่านได้พิจารณาดูก่อนนะครับว่าเราจะวางกลยุทธ์อย่างไรถ้าราคา ต่ำมาขนาดนี้เราต้องช้อนขนาดนี้ แล้วก็มันจะเด้งขึ้นไปหรือทำกำไรให้กับท่านในระยะสั้นนี้อันนี้คือ เป็นผลดีของหุ้นระยะสั้นๆนะครับที่ทำกำไรในช่วงจังหวะระยะเวลาสงกรานต์นี้นั่นเองนะครับ มาที่ตัวที่สามก็เป็นผลพลอยได้จากดอกเบี้ยนะครับก็คือ เอ็ม ที ซี นะครับ เอ็ม ที ซี Capital นะครับ ก็ สามเดือนที่ผ่านมานะครับบวกไป ห้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี มี ยี่สิบ เท่านะครับแล้วก็มี yield อยู่ ศูนย์จุดสี่ห้า มี อี พี เอส ที่ สองจุดสามหนึ่ง แล้วก็มี ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะครับ ไปดูจังหวะกราฟของเขากันนะครับว่าราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปแล้วก็ ค่อยๆดูเหมือนว่ากำลังเลือกข้างเป็นขาขึ้นนะครับยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็แท่งเทียนเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง หมายความว่าในวันถัดไปมีราคาก็จะเปิดเหนือราคาเดิมเสมอตัวหรือว่าพุ่งขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มีโอกาสที่จะทำกำไรได้ต่อเนื่องนะครับ สำหรับ เอ็ม ที ซี นะครับราคาก็จะไปทดสอบแนวต้านสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์นะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด บาทนะครับราคาเหมือนจะ sideway ขึ้นไปเพราะว่ามี parabolic รองรับอยู่ข้างล่าง สาม จุดนะครับจุดไข่ปลาแต่ว่าวันนี้ก็รอแค่ volume เข้าอย่างเดียวนะครับในแต่ละตัวนั้นเราก็ดูว่ารอแค่ volume เข้าเท่านั้นนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ถึง sideway up นะครับไปทางด้านข้างยืนเหนือเส้น zero นะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ อาร์ เอส ไอ ยังคง sideway ยืนอยู่เหนือ ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ด นะครับถือว่าเป็นอันดับที่ดีนะครับแล้วก็ โอ บี วี ก็ sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้างนะครับรอแค่ volume เข้านะครับเป็นจังหวะสวยงามก็จะทำกำไรให้ตัวนี้จุดสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดเจ็ดสี่ ถ้าเกิดว่าราคาพุ่งเกินก็ สามารถจะขึ้นไปที่ถึง ห้าสิบ บาทนะครับราคาของตัว ที เอ็ม ซี นะครับก็ลุ้นกันต่อไปนะครับยังคงเก็งกำไรได้นะครับ มาที่ตัว เกือบสุดท้ายคือตัว เมกะนะครับตัวนี้ดียังไงครับตัวนี้ก็ เป็นผลพลอยได้จากค่าเงินบาทอ่อนอ่อนค่านะครับตัวนี้ได้ผลพลอยได้เพราะว่าเขาเป็นหุ้นส่งออกนะครับก็ ก็ดูนะครับว่า สาม เดือนที่ผ่านมาเขาบวกไป สองจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป ห้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป สี่จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี สิบแปดจุดเก้าสอง เท่า แล้วก็มี yield อยู่ที่ สามจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ มี อี พี เอส ที่ สองจุดสองเก้า แล้วก็มี ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะอันสวยงามและกำลังจะพุ่งขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ นั้นวันนี้อาจจะไม่บวกไม่ลบ ก็เพราะว่ารอ volume เข้ามา แต่ว่า volume นั้นย่อตัวเพราะว่าเซ็ตติดลบนั่นเองนะครับ ก็รอดูนะครับ ตอนนี้ก็เป็นกำลังกำลังจะพิจารณาว่าจะขึ้นหรือจะลงจากสัญญาณ doji เป็นแท่งเทียนล่าสุดของเขานะครับ ถ้านะครับราคา volume เข้ามาราคาก็จะพุ่งขึ้นนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงชี้ขึ้น อาร์ เอส ไอ ก็ยังคง sideway ไปด้านข้างนะครับ อยู่ใกล้ overbought นะครับ แล้วก็ โอ บี วี ก็ sideway ถึง sideway ไปด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้น ดูจากหลักการของ ตัว Parabolic ส เอ อาร์ อยู่ด้านล่าง สาม จุดนะครับ ก็บ่งบอกว่าราคากำลังจะพุ่งขึ้นนะครับ ก็ขณะที่เราพูดนี่ราคาก็พุ่งขึ้นนะครับ ถ้ามี volume เข้ามา ตอนนี้ก็บวกขึ้นไป ตอนนี้ก็ย่อลงมานะครับ ก็ราคาก็คงจะต้องต่อสู้กันอยู่อย่างนี้นะครับ แต่โอกาสคือราคาบวกขึ้นไปนะครับ เป็นสัญญาณบวกนะครับ ก็รอดูนะครับว่าเมกะจะบวกขึ้นไปตาม ค่าเงินบาทที่อ่อนค่านะครับ เป็นผลดีต่อ ของการส่งออกนะครับ ของเดือนเมษายนนี้นะครับ เป็นการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ ถัดไปนะครับตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ ที ยู นะครับ ที ยู นะครับราคา สิบสี่บาทจุดเจ็ดศูนย์ นะครับถ้าแบบนี้ก็คือไม่บวกไม่ลบ แต่เมื่อสักครู่บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นิดหน่อยนะครับ ก็ราคาก็จะไปที่ สิบแปด บาท ไอ้ สิบสี่จุดแปดศูนย์ บาทนะครับ ก็คือเขาบวกขึ้นไป สิบ จุด ไอ้ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาลบอยู่ หนึ่งจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็เริ่มบวกขึ้นมา สองจุดศูนย์แปด หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ยังคงยืนยันบวกอยู่ หนึ่งจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ไม่มีนะครับ yield อยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า มี อี พี เอส ติดลบอยู่ สามบาทห้าสิบห้า สตางค์นะครับ แล้วก็มี ดี พี เอส คือ เคยปันผลที่ ศูนย์จุดสองสี่ บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นกำไรอย่างไรไปดูจังหวะของเขานะครับ แล้วก็มีการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band ตอนนี้ก็คือกำลังจะ เปิดราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะนั้น ที ยู มีโอกาสที่จะทำกำไรขึ้นไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ต้องดูจาก indicator ทุกตัวเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ Parabolic ส เอ อาร์ อยู่ด้านล่างราคากำลังจะตัดสินใจพุ่งขึ้นต่อและยืนอยู่บนเส้น Bollinger Band ด้านบนบ่งบอกราคาว่าจะพุ่ง sideway ขึ้นไป ตอนนี้ราคารับอยู่ที่ สิบสี่บาทแปดสิบ แต่ว่าราคามีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านสูงสุดที่ สิบห้าบาทแปดสิบเก้า สตางค์นะครับ โอกาสที่จะทำกำไรนั้นก็เป็นโอกาสทำกำไรอย่างต่อเนื่องสำหรับที่อยู่ในช่วงจังหวะระยะเวลานี้ เพราะว่าค่าเงินบาทอ่อนค่านั่นเอง ก็จะได้กำไรขึ้นมามโหฬารนะครับ ดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้นนะครับ และ อาร์ เอส ไอ ก็ยังคงชี้ขึ้นอยู่ที่ ห้าสิบหก นะครับ โอ บี วี ก็ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ ราคาต่างๆยังคง sideway และมีโอกาสทำกำไรขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เราก็มาแนะนำว่าควรจะเก็งกำไรในตอนที่ราคา สิบสี่บาทแปดสิบ เราก็ทนถือให้ราคาขึ้นไปที่ สิบห้าบาทแปดสิบเก้า สตางค์นั่นเอง เป็นการทำกำไรระยะสั้นๆนะครับ ท่านก็ลอง พิจารณาดูในช่วงจังหวะระยะเวลานี้ ท่านก็น่าจะจะเข้าเก็งกำไรในหุ้นเหล่านี้ที่แอดมินได้นำมาให้ท่านได้รับทราบ แล้วก็รายงานถึงผลต่างๆที่จะเกิดขึ้นในในโอกาสอันใกล้นี้ของเดือนเมษายนนี้ก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ ท่านลองพิจารณาดูนะครับ เราก็คะกันไปนะครับ ราคาก็ไม่สูงมากเกินไปนะครับ ราคาก็พอที่จะเข้าเก็งกำไรได้นะครับ ก็ฝากท่านนักทุนเอาไว้ ถ้าท่านชื่นชอบกรุณากดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามา ก็เริ่มตั้งแต่ สามสิบห้า บาทนะครับ ราคาไม่ถึงกับค่า ค่า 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 เขาเรียกค่าก๋วยเตี๋ยวนะครับ ค่าก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งสมัยนี้ก็ สี่สิบห้า บาทหรือ ห้าสิบห้า บาทนะครับ ค่าก๋วยเตี๋ยวนะครับ เราก็ เริ่มจากสมาชิกรายเดือนเพียง สามสิบห้า บาทถูกๆเท่านั้นเอง ก็ท่านก็จะได้รับข้อมูลอย่างครบถ้วนนะครับ เวลามีข่าวสารต่างๆ ก็จะรายงานไปถึงท่าน แต่ว่าท่านต้องพิจารณาหรือว่าดูช่องช่องขยะด้วยนะครับว่าการรายงานของเราเนี่ยไปอยู่ติดตกในช่องขยะหรือเปล่า ท่านก็ต้องดูด้วยช่องขยะของตนเองนะครับ ก็แก้ไขให้การรายงานของเรานั้นไม่ไปตกในช่องขยะนะครับ จะได้เห็นข่าวหรือว่าคลิปของเราได้ทันช่วงทีนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Give it to me like.